ยังไงอะ ไม่ต้องทำอะไร ยังไง ยืนเฉยๆยกมือขึ้น ทาผนัง ทาบกับผนังไว้ เออ นายบอกว่าต้องใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเหรอ อืม แต่ฉันอยากให้มันนานสักเป็นปีเป็นชาติเลยล่ะ ทำไมล่ะ ก็ฉันอยากอยู่ใกล้ชิดเธอแบบนี้ไงล่ะ อืม โอ้ยเขิน รับ เฮ้ย รับอย่านะ <laughs> ซาจิรุบอก ผู้หญิงก็เขินเป็นนะ อ้ามขออภัยนะขอรับน้อยๆขออภัยนะขอรับน้อยๆเดวิด ขออภัยจริงๆขออภัยจริงๆขอรับน้อยๆมีสาย ด่วนบนโลก โคจากหัวหน้ากระทรวง ช่างหัวแม่งมึงเถอะ ปูโคนะขอรับน้อยๆจะเพิกเฉยไม่ได้นะขอรับ แม่งเอ้ย นายน้อย <laughs> ไปเถอะรับ งานต้องมาก่อนสิ ฉันจะต้องกลับมาจัดการเธอแน่ ฉันจะต้องกลับมาจัดการเธอแน่ อะ <sighs> เราไปอีกครั้งนะเรา <laughs> เฮ้ยเขิน